แม่สีซื้อไหมพ่อบอกแล้ว
มา
ในห้างบอกแล้ว
สิซื้อรถเอง
ในห้างทวีชัยบอกแล้วจะซื้อใหม่
ซื้อใหม่ใช่ไหมครับ
อ่าจริงๆ ท่านบอกแล้วตอนนี้
แม่รถประจำตำแหน่งน้องเบลต้องเอาไปซ่อมก่อนเนี่ยคันนี้เนี่ย
เหรอ อืม
คิดถึงยายกับคำหลวงนะครับ
ใครอ่ะ
อืมไป
ใครอ่ะพี่เบล
ไปโน่น ส่องเลยลูกไปไปมาพี่ปองมา
พี่เบลใครอ่ะ
พี่ปองคนเก่งมา ผู้ใดสิมาเฮ็ดอีหยังแน่ โอ้โหอยู่ได้ยังไง
ขอบคุณพี่ธวัชชัยนะคะดาวอีก
ล้านดวงสองล้านดวงเหรอ
สองร้อย สองร้อยสิบดวงนะคร
สองร้อยสิบดวงัค่ะขอบคุณนะคะธวัชชัยแม่รักหนุนนะ
บ
เออ
เขารักเธอนะเขารัก
พี่เบิร์ดแม่พี่เบิร์ดแอบแม่อยู่ข้างผนังนะ
คาเลิก ใคร
พี่เบิร์ด
พระไทยเทพ
พี่เบิร์ดผัดไทยเทพ
พระไทยเทพว่าท่านได้เห็นกันหลายมือแล้ว ส่งไป อืมขยะ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดี สวัสดีคนเก่งสวัสดีดิสวัสดีพระเอกคนเก่ง อ่ะ หืม
ไอ้เหี้ย
เอาท่านอดเคล็ดคือแห้งสิบินแท้
สอบน้ำเพลินในแอดมิน
ฮะ เป็นลูกนกหรือลูกแห้ง
แอดมินคนไหน
อ่ะตั้งใจตั้งใจลูกหยอกหยอก หยอกออกไล่สดพุ่นนี่นี่อืม ออกไล่สดพุ่นได้นี่ลูก
พี่ชัยนะคะดาวอีกหกสิบดวงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะบไดย่างขึ้นมาทางนี้โดนแล้ว อืม พระเอกซ้อมพระเอกกำลังซ้อม พระเอกกำลังซ้อมอันนี้ยังมาไม่หมด ค่ะยังมาบ่หมดค่ะ
แม่อย่าเดินมาลงซ้อม
อืม
เด็กหน่อยกดดัน
เอากูเหรอ
เอ้ามันคือแห้งน้อง
ที่รักเป็นลูกนกน้อยนะไม่ใช่ลูกแห้ง อันนี้ครูบัตนะคะพี่บัตพี่บัตคนเก่งพี่บัตค่ะพี่บัต สิบห้าคืนเบิงทั้งเวทีคืนนี้คืนนี้ซ้อมบนเวทีค่ะในกลุ่มปิดจะได้ดูเต็มเต็มโชว์เต็มองค์ค่ะ
เลิศ
ค่ะคืนนี้ค่ะอันนี้ยังมาบ่เบิด พระเอกสี่สิบคน เมื่อวานนี้ศิลปินรถบัสคันหนึ่งบ่พ่อนางพญาหลอดจนว่าง่วงในห่างทวีใช่ว่า ผมจะเอาเงินไหนจ่ายเนี่ยแล้วว่า
ในห่างแบบ
เออในห่างทวีใช่ฮะ โอ้ทำไมเยอะจังเลยนั่งขยับแว่นตาขยับแว่นตาหัวยุ่มยุ่ม
แล้วก็บอกค่อยๆ
เออแล้วว่าค่อยๆ
มันจะมีซีกองกิ่งแล้วก็มี
<laughs>
มีฉาบด้วยมาพี่บัตร
พี่น้องเอ๋ยสิได้นำเอาว่าอีสานเฮาตั้งแต่เขาเฮ็ดมหาไทย
มีกองยาวแล้วก็มีฉาบด้วยเด้อมีฉาบด้วย
อันนี้มันเป็นหัวแม่แม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นเอาเอายาวอยู่เด้อให้ต่อยาวอยู่เด้อและมันมีช่วงที่ ตีตีกองเสียงกองอ่ะแก๊กหน้าที่ แม่อยากโชว์ช่วงนั้นอ่ะ
เสียงเสียงกองอันนั้นมันนั่นประมาณ มันมันสามรอบอะแม่
อืม
เพราะมันอันที่จริงน่ะอยู่ในเพลงเฮาอ่ะกองกิ่งแก้วมัน
รอบเดียว
แมนบักเลยมา
โอเคโอเคมันน่าจะโอเคแล้วเราดูกันอีกทีนึงเนาะค่ะค่ะ
สามรอบก็บ่รู้ว่ามัน
อืมคือนั่น
มันมันยังมาท่านเขาดนตรีนี่มันเลยใส่นี่บ่ได้
อ่ะจ้ะ พ่อพ่อให้ซองซ้ำนี่ให้เพิ่นซื้อบัตรบัดนี้
เพิ่นมาพาไปลงสุดไป
พาไปไปลงสุดบัดนี้ไปลงสุดมือแรกนี่สิได้เบิ่งเต็มโชว์ ในกลุ่มปิดค่ะพระเอก ในทีมพระเอกค่ะ สวัสดี
แต่งขันห้าไหวทั้งลมทั้งลมทั้งฝนทั้ง
ไป ไปแล้วลูก ไปลงชุด ไปลงชุดไม่น่าจะต้องได้ใส่หมวก
เลิศเลิศเลิศแม่
จ้ะ อันนี้นะ ลูก
จริงๆด้วยแม่คืนนี้อย่าสบตาลูก
ไล่ไล่ค่ะไล่ค่ะลูกไล่ค่ะ
จบได้แล้วขอยาแก้ปวดให้แม่ด้วยนะครับ
อ่ะ อันนี้แฟนเพลงมา ผ้าแม่เฮาอันขึ้นรถไปว่าสัญญางได้เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุสาส่งพี่อุสาด้วยนะ สวัสดีค่ะ
เราฉันต้นนบประสัน
เจ้าไปก่อน เจ้าไปก่อนดีแม่คุยกับพี่ปอง หนูไปเลย หนูไปโรงงานชุดอะเร็วเร็ว
ไปพี่เบียร์ไปลงการชุดกัน สวัสดีทุกคนนะครับ อู้พี่เบียร์บ่เห็นเมนเลยบัดนี้ ไม่เห็นเมนเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรพี่ดวนเลยก็ได้
ครับ
ไม่
สวัสดีทุกคนนะคะ
เอาแม่เอา
เจ้าบ่มือยังติแม่ติพาเราออกกำลังกายตัวพี่น้องพาเราออกกำลังกายตอนนี้นั่นใส่กออกบ่ได้แล้วแกงแม่ออกไล่สดจากบาทเทื่อนเราบ่ได้ยินน้ำเฮาดอก
นะครับ
ใส่กออกบ่ได้แล้วขยายสองเทื่อละเด้ ปกติมีแต่หยุ่มเขาหยุ่มเขาจังไดรอบนี้จังไดเอาออกเนี่ยค่ะ แม่ยังกด
นะครับตอนนี้รีบซื้อบัตรนะครับ
วันนี้ไปดู ไปดูชุดจริง ๆ เด้อบ่บ่งบักหอยคือเมื่อวานเด้อเด้ เดี๋ยวเราไปข้างหลังกันเราไปลงชุดกัน
เนี่ยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร่างชุดนะครับ ในร่างก็ยังมีชุดเก่าๆอยู่ครับพี่น้อง สภาพกะตามอายุการใช้งานละกะ บางเทื่อกะห้าง บางเทื่อก็ดีนะครับพี่น้อง แต่ว่าเราต้องเอามา มา adapt เนาะมา adapt แล้วก็มา